สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการลองทีมแปลกๆกันดีกว่านะครับ นี่เลยเซตนี้ ก็ในช่วงนี้ summon มันเยอะเว้ย เราก็ต้องแก้ทางนะครับโดยการใช้ซากุระมากำลาบมันเดี๋ยวไปลองดูว่าท็อปปิ้งเป็นไงนะครับ นี่เลยลดความเสียหายเอแคนะครับลดความเสียหาย แก่นะครับ cool time สมุนไพรลดความเสียหายแล้วก็ซากุระนะครับ อันนี้เป็นโจมตีผสมกับลดความเสียหาย สมบัตินะครับนี่เลย ตำรานาฬิกาขนนกไปอยากลองและ พยายามตีคนที่เป็น summon ซะส่วนใหญ่นะครับ ดูซิว่าจะเจอไหม ไม่มีเลยวะงั้นตีไปก่อน โอ้เจอตีไวไม่น่ารอดนะครับบอกตรง <laughs> อันนี้น่าจะเป็น ไอ้นี่เหรอซีรอนไหมจากสมบัติจากทีมของเขานะครับ ลองดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่านั่นไงเป็นซีรอนจริงด้วยจัดให้เขาดีจัดให้เขาฮิวไปฮิวซากุระโรยขี้นะครับซากุระเนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามมีจำนวนเยอะเราก็จะยิ่งได้เปรียบนะครับในการเล่นนะลองดูตานี้ว่าจะเป็นยังไงครับโอ้ยซีรอนอย่าพึ่งใจเย็นเหลือ2ตัวนะครับ3ตัวดิเอแคเขายังอยู่เราโรยไป ครับ ไปแกะเล่นงานกระแทกไปซี่อันดับ 5,000 กว่านะครับเราไม่กลัวนะครับเฮ้ยอันดับเท่ากันเลยวะเรียบร้อยเรียบร้อยไหมยังนะครับฮิวขึ้นมาเราเป็น2ฮิวเราไม่กลัวซีรอนนะครับโรยไปเรียบร้อยครับ มา บุกได้บุกมาไอ้หนู มาแกะช่วยหน่อยแกะช่วยหน่อยสมบัตินะครับเรียบร้อยนะครับตานี้ สบาย ตาแรกนะกินนิ่มนะครับโอ้ยซีรอนเขายืนนานมาก <laughs> ยืนแบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะตายสักทีวะสวยงาม โอเคกดมา5ถ้วยนะครับต่อไปเป็นทีมไหนดีเราพร้อมเชือดหรือจะไปให้เขาเชือดก็ไม่รู้นะ ตีไวนะผมว่าน่าจะเหนื่อยแล้วก็น่าจะเป็นภาระอันหนักหน่วงนะครับ ลองดูลองดูอย่าไปกลัว คอตเต็ดนะครับคนนี้เฮ้ยตีไวพาเฟ่คอตเต็ดนะครับมาดิ ใช่ไหมพาเฟ่คอตเต็ดใช่ไหม นานเอาเรื่องนะครับ <laughs> เขาคิดอะไรของเขาวะจัดให้เขาหน่อยอ่ะโรยไปโรยเรียบร้อย โดนโรยไปแล้วนะครับกระแทกมาดีมา เพี้ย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  อุ้ยแต่เราก็โดนจุกๆเหมือนกันฮิวขึ้นฮิวขึ้นมาแกะช่วยหน่อยแกะไปแกะ เอแคเขาใกล้แตกแล้วอีกนิดเดียวเอแคมึงแตกเอแคมึงแตก เรียบร้อยสวยงาม วันนี้นะไปครับปื๊ด ไปสวยงามไหม เพี้ย นี่โคตรหล่อเท่เลยว่ะทุกคนทีมนี้ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ไปเดี๋ยวปรับเป็น 1.5 ดีกว่า เริ่มเห็นจังหวะเกมแล้วนี่ก็เพิ่งเซตมาเลยนะ เพิ่งจะเซตมาสดๆร้อนๆนะครับไม่ได้ลองอะไรเลยอยากจะรู้ว่ามันจะไปได้ถึงไหน อีตาคนนี้ก็โดนเราเก็บไปนะครับ อันนี้เป็นซีรอนโอ้โห ยังไงดีวะเนี่ยแต้มเขาเยอะนะ 2,700 ตำรา แล้วก็สมบัติซีรอนสมบัติยาถอนพิษนะครับลองดู เหมือนแม่งเป็นกับดักบอกวะถ้าแพ้มานี่ฮาเลยนะ <laughs> กลัวแพ้ว่ะ แพทหน้าเนี่ยหอยนางรมนะครับเขาจะเป็นน่าจะสาย summon แหละจาก skill เหมือนจะเรียกลูกสมุนมาได้ดังนั้นผมมองว่าซากุระเนี่ยเป็นตัวที่น่าเล่นและ patch หน้านะครับ ต้องลองเซตทีมดูว่ามันเหมาะกับทีมไหนแล้วน่าจะเก่งด้วย เพราะว่ามันเป็น super epic ใช่ไหมมันน่าจะเก่งอยู่แล้วแล้วถ้ามันเก่งเนี่ยตัวแก้ทางควรจะเป็นพวกตัวกำจัด summon แบบ 100% นะครับก็น่าจะเห็นแค่ซากุระแหละที่มันทำได้แบบนี้นะ ไปครับ โอ้โหคนนี้น่ากลัว <laughs> เอาคนนี้ก่อนตีไวเราไม่แน่ใจนะเนื่องจากทีมเราเนี่ยมันไม่ได้เซตมาเพื่อทีมตีไวเราเซตมาแก้ทาง summon นะครับขอลองดูถ้าตานี้แพ้เดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามไปนะครับจะได้ไปเจอคนที่พอสู้ได้โอ้เป็น2ฮิวเหมือนกันด้วยนะครับแล้วก็เป็นทับทิมอู้ damage เขารุนแรง damage รุนแรงใจเย็น ใจเย็นโอ้ยมึงเล่นกูเกือบตาย <laughs> ไอเวนเบาๆไม่ได้หรือยังไงวะมึงเล่นกูหนักมากครับโรยไปใจเย็นครับ ไอแคร์แม่งโคตรแรงอะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสมุนไพรสมุนไพรโอ้โห หมดตีนะครับสมุนไพรไม่ทันนะ สมุนไพรไม่ทันนะครับโอ้โหโดนจุกจุกไปดี เละ ดังนั้นเจอทีมตีไวผมว่าต้องไปใช้ทีมแก้ทางทีมอื่นนะครับไปใช้พวกฉลามทีมอื่นๆที่ไม่ใช่ทีมซากุระนะโอเคไปดูทีมแก้แค้นดีกว่า ใครใช้ summon มึงเจอโกอันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับไปล่างๆเลยไอ ช่วงนี้ไม่น่าจะมีนะ มีแกะหนึ่งตัวเฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะแต้ม 2,800 ด้วยเอาซะหน่อย เอาซะหน่อยนะครับผมงงนะตอนอยู่ top 300เนี่ยแม่งกันใครไม่ได้เลยแข่งกันทั้งนั้นแต่พอเป็น ID เนี้ยกันได้เยอะเหมือนกัน <laughs> งง มันก็อย่างนี้ครับบนนี่คือตึงจัด ตึงแล้วก็เหนื่อยจัดเลยนะครับ ไป ฮิวขึ้นมานะครับโอ้โหหลามหลามเหรอเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเอแคร์เหรอฮะ มาดิครับเราวัดกันที่ การยื้อเกมเนี่ยซากุระน่าจะได้เปรียบกว่านะนี่เขาโดนเราซ้อนทับไปหลายรอบครับไปครับแตกเฮ้ยแต่แม่งมีสมุนไพรว่ะลืมสังเกตไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งหิวก่อนโอ้โห ดีนะเราล้างบัฟทันนะครับไป นั่นเสร็จเราตอนนี้ แง่สวยงาม เฮ้ยได้อยู่นะทุกคนในการเจอกับทีมที่มีพวกแกะพวกไผ่ฟักทองอะไรพวกนี้ผมว่าชิวๆนะ จำนวนเขาเยอะเรายิ่งพลังเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ summon เห็นแกะแล้วจัดให้เขาดีกลัวอะไรเล่า เห็นแกะแล้วเราก็ใส่เดียวเลยอย่าไปกลัว ช่วงนี้แม่งตึงจริง 4,500 นะครับโอ้โหครบสูตรนะครับคนนี้ถ้าเราแพ้นี่แม่งไม่ไหวนะเว้ยห้ามแพ้นะทีมได้เปรียบเขาทุกอย่างนะครับ2ฮิวด้วยมา แม่งตัดฮิวเราวะ สมุนไพรฮิวขึ้นมาลูกอ้าว โรยปลายซากุระ งานเขาโดนซ้อนทับเยอะนะครับทุกคน มาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าขอเต้นแม่งโคตรแรงเลยว่ะทุกคนโอ้โหแตกดิครับเอาไม่อยู่อะ <laughs> โอ้โหทีมได้เปรียบนะครับแต่ว่าเอาเขาไม่ลงให้ตายเถอะโดนนะครับ โดนคอตเต้เล่นงานอันนี้แซลมอน มีโอกาสแก้ตัวห้ามแพ้นะเว้ยเขามี นางฟ้านะครับแล้วก็ พายฟักทองกับแกะน่าจะได้อยู่ละมั้ง เกมมันคงไม่ใจร้ายแบบเมื่อกี้ คอเต้นมันโคตรแรงเลยว่ะเอาไม่อยู่ เป็นนางฟ้าอะไร โอ้โหนางฟ้าเอแคฉลามว่ะโคตรจัดเต็มนะคนนี้กลัวปะล่ะมา แพ้ก็แพ้ไปดิกลัวอะไรล่ะก็แค่เกมใช่ไหมไปเพี้ยเพี้ยเพี้ยนางฟ้าแม่งไม่แตกว่ะทุกคนนิดเดียว นางฟ้ามึงเอาเรื่องเกินใจเย็นใจเย็นกูเนี่ยแหละใจเย็น <laughs> เอาเปียนะครับได้อยู่ครับผมไม่กลัวนะครับมา ได้อยู่ได้อยู่ตานี้แต่แม่งถ้าฉลามเขาโดดมาโดนเอแคเรานี่คือจบนะ โอ้ตานี้ชนะ 4,000 กว่าได้นะครับโดยการใช้ซากุระเห็นไหมถ้าแบบ เขาไม่มีตัวแท้งดีๆเนี่ยแล้วก็ไม่มี damage แรงๆเราแม่งได้เปรียบว่ะ ยื้อเกมหน่อยๆนะครับไอตาเจอคอตเต้นนั่นแม่งแรงทั้งทีมเลยเอาไม่อยู่ ไม่ได้นะครับอันนี้ซีรอนเอ้ยแต่ซีรอนผมว่าเราตีได้นะเรามี2ฮิวแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยขอลองหน่อยนะขอลองหน่อย2ฮิวเราก็ดึงเกมได้ไง ขมีนะครับขมี 33,000นะครับถ้าแพ้มานี่ฮาเลยนะ โอ้โหเลือดแม่งลดเกือบหมดอะเราฟื้นได้อยู่ตบมาดีติดโล่ไปดีครับอีกทีหนึ่ง มาดิครับกลัวที่ไหนกลัวที่ไหนโรยไปโรยหน้าฟ้าไปแล้วนะครับเหลืออีกเซตเดียว อีกรอบเดียวไป ได้อยู่ได้อยู่ มาดิ กลายเป็นว่าซีรอนตายก่อนแน่เลยดูจากเลือดแล้วนะเนี่ย เอ้ยนิดเดียว รอดนะครับแผ่นนี้ซีรอนแม่ง อยู่ยากนะคนใช้ฉลามเยอะนะครับก็เลยต้องปรับเปลี่ยนทีมกัน รอดนะครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว เขาน่าจะเซตไอ้ดาร์โกโก้เนี่ยอึดเกินไปเมื่อกี้ เนี่ยมันกันได้เฉยเลยเพิ่งจะเข้ามาดูนะครับ กันอะไร เยอะแยะขนาดนี้ไอ้ดีรักอยากได้แบบนี้วะ <laughs> มันกันไม่ได้เนี่ยสิ เฮ้ยมีแกะอยู่อ่ะทุกคนเอาไหมเอาไหมเห็นแกะเราไม่กลัว ยังมีคอตเต้ยังมีเอแคร์ก็พอไม่ชอบ <laughs> เจอทีไรเหนื่อยทุกทีสองตัวนี้ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นคอตเต้นะครับนั่นไงชิบหายแล้วครับ <laughs> โอ้โห มาลองดูลองดู แลกกันคนละหมัดสุดยอดแล้วเอแค เฮ้ยแต่เรามีเอแคอยู่เขาไม่มีสมุนไพรด้วยอาจจะได้เปรียบก็ได้นะครับ มาเอแคตบโอ้เอแคโดน ต่อยทีหน้าแหกเลยครับเมื่อกี้อุ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอแคตบเพี้ยเพี้ย หมดยังขอเต้นแม่งไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยไหม โอ้โหหลามเล่นสนักเลยเกือบตายฟื้นมาอยู่ฟื้นมาซากุระโรยรอบนี้หมดไม่หมดนะครับยังแรงไม่หมดนะอีกทีหนึ่ง โอ้โห เฮ้ยไม่ อะไรวะจากจะชนะอยู่แล้วทำไมพวกมึงเป็นอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหหงุดหงิดเลยเนี่ย <laughs> เราจะชนะอยู่แล้วนะครับมันมัวทำอะไรกันอยู่วะโอ้โหอย่างเศร้าเลยนะ เซ็ง อ่ะอีกสักสองตาทุกคนทีมมันมีอนาคตด้วยแต่ต้องเลือกตีหน่อยไปเลือกตีซัมมอนเอานะครับจุกๆเลยตาเมื่อกี้แม่งโอ้โหดูมันกันได้เยอะจังวะทุกคนเฮ้ยมันกันได้ไงขนาดนี้วะเพิ่งเข้ามาดูนะทีมตั้งรับใช้ทีมนี้นะครับทีมเดียวกับไอดีหลักเลยอ่ะเดี๋ยวแจกไปเลยละกันกันดีแท้ แต่ไอดีหลักมันกันไม่ได้นะครับ <laughs> นี่นะ มาย้อนดูเอาเองนะครับสำหรับคนที่อยากได้ทีมตั้งรับท็อปปิ้งดีๆเนี่ยมาลงทีมนี้หมดแล้วไงเห็นไหม มันก็เลยไม่มีลดความเสียหายให้กับตัวอื่นก็เลยต้องใช้ซากุระเน่าๆไป กันดีแท้เลยว่ะ เฮ้ยคนนี้มีแกะนะครับ มีแกะตัวกลางน่าจะเป็นฉลามนะ ขอลอง ไม่ฉลามก็คอตเต้เอแคทรงๆนี้แหละดูทรงแล้ว 10,000 เป็น AK ว่ะน่าจะได้อยู่เพราะว่าเรามีสมุนไพรนะครับวัดกันที่การยื้อเกมในช่วงท้ายเกม ต่อยกูแทบจุก กลัวไหมกลัวไหมก็ไม่กลัว ฮิวไปครับโรยโรยโรยสวยงาม ทีหนึ่ง ตบเพี้ยเพี้ยเพี้ย มา ตบได้มึงตบมา ซากุระโรย ได้ไหม ยีนึงอุ้ยทำไมมันแข็งจังวะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งหิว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 ให้ไวหิวให้ไว หิวให้ไวใจเย็นใจเย็น เอ้ยแตกโอ้แม่งไม่แตกว่ะทุกคนได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าเอแคต้องได้ปล่อยนะเอแคต้องได้ปล่อยของเอแคช่วยกูทีกูกราบเลย โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยทุกคน อะไรวะ ไม่รอดนะครับ เศร้าอ่ะชีวิตมันเศร้านะ <laughs> ก็ยังลำบากอยู่ดี อีกตาเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวจะพอแล้ว รอบนี้แหละมึงรอบนี้แหละมึงจัดไป อันนี้มาครบสูตรเลยพายฟักทองไอ้นี่ฉลามด้วยแล้วก็ไอ้แกะด้วยนะครับจัดหนักๆมา โอ้โหเป็นคอตเต้นะครับ เราฮิวเยอะจริงแต่ว่า damage เหมือนจะไม่ค่อยพอเพราะเอแคผมไม่ใส่แล้วความเสียหายอ่ะ ใคร มีท็อปปิ้งที่มันเหมาะสมกว่านี้แล้วยังไม่ได้ลงทีมไหนเป็นหลักลองมาลงทีมนี้ดูดิแต่ถ้า test ได้โอเคเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับดูมันน่าสนใจใช่ไหมแต่แม่ง damage ในช่วงท้ายปิดเขาไม่ลง <laughs> โอ้ยหายไป2ตัวเลิกตานี้ เลิกนะครับโคตรเอาเรื่อง โอ้โหอิวอิว เละนะครับเจอคอตเต็ดแม่งเหนื่อยมากทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการลองทีมพิสดารของเรานะถามว่าใช้ได้ไหมผมว่ามันน่าจะใช้ได้ถ้าท็อปปิ้งเราดีกว่านี้เว้ยลองดูสิ เนี่ยมันอยากจะใส่เป็นโจมตี5แต่แม่งท็อปปิ้งโจมตีไม่พอนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มเป็นสัก 40% ขึ้นไปไม่ไหวว่ะ อ่ะโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย